รีวิว iPhone 13 mini นะครับ ครบกล่องราคา 12,000 บาทนะครับ แบบว่า ครบทุกอย่างนะครับ ไม่ได้มีตำหนิอะไรเลยนะครับอ่ะก่อนจะเปิด รีวิวนะครับ ผมขออนุญาตแจกแจงของแถมก่อนนะครับ ตัวนี้ มันเป็นของที่เขามาจากเจ้าของเดิมนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้เก็บไว้นะครับ ก็ให้ทุกอย่างเลยนะครับ มี UAG นะครับ น่าจะไม่แท้นะครับ แล้วก็เคสขอบเขียวนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องมันเป็นสีเขียว เอาไปทำความสะอาดกันเองแล้วกัน <laughs> แล้วก็เคส MagSafe นะครับ แล้วก็เคสใสธรรมดานะ ถ้าใครก็เบื่อๆก็เอาไปเปลี่ยนได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมก็รีวิวตัวเครื่องนะครับ แป๊บนึงไล่หนังยางก่อน อ่ะนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโมเดลนอกนะครับ ดูแต่ว่าเป็นกล่องแท้ ก็คือว่าน่าจะเป็นเครื่องหิ้วนะครับถ้าเป็นกล่องไทยก็จะมีตราครุฑตราครุฑตราครุฑแบบนี้นะครับ อันนี้คือโมเดลไทยนะ แต่ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ เพราะว่ามันใช้ได้ตามปกติทุกอย่างเลย ขออนุญาตเปิดกล่องนะครับ อ่ะ ตัวเครื่องมันก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเทียบกับ13 13 ผมเอาไปใส่กล่องไว้นะ ค่อยเทียบแล้วกันนะครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับ เขาจะติดตัวของครอบเลนส์กล้องมา ก็จะแบ๊วหน่อยนะครับ ขอบทุกอย่างสวยหมดนะครับ ตัวนี้มันเป็นฟิล์มรอบเครื่องนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้แกะออกแต่ประการใดนะครับ ตัวเครื่องเดิมนะครับ หน้าจอเดิมๆ สเปคเดิมๆเลย ก็ได้ two-tone มานะครับ จอมันไม่ได้เปลี่ยนอะไร แล้วก็นะครับกล้องหน้า 0.5 คูณ 1 นะครับ กล้องหลังได้ตามปกติเลย ผมชอบความเป็นมินิอย่างหนึ่งคือมันกระทัดรัดนะครับ กล้องได้ถึงคูณ 5ได้มันได้ความกระทัดรัดนะครับ แต่ข้อเสียก็คือว่าแบตเตอรี่มันน้อยนะครับ ตามขนาดมัน ถ้ามันให้แบตเท่ากับ 13 แต่ว่าลดขนาดลงนี่ผมว่าแจ๋วเลยนะครับ ก็คือว่าแบตจะอึดขึ้นมาก iPhone อย่างเงี้ยนะครับ ชอบหลอกขายอะไหล่นะครับ พอแบตเสื่อมเราก็ต้องไปเปลี่ยนใช่ไหม นะครับ อ่ะ โมเดลก็จะเป็น BA นะครับ แต่ว่าใช้ภาษาไทย แล้วก็ในภูมิภาคไทยได้ตามปกติทุกอย่างนะครับ ภาษาไทย ภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวผมหาคำว่าภาษาและภูมิภาคให้ดูนะครับ ภาษาและภูมิภาค นี่ครับก็เป็นภาษาไทยนะครับ ภูมิภาคภาษาไทยได้ตามปกติเลยนะครับ ใช้ได้ทุกอย่าง รีเซ็ตได้ อัปเดตได้นะครับ ก็ชิปเซ็ตก็จะคล้ายๆกับตัวของ iPhone 13 นะ ถ้าใครบอกไม่ชอบตัวนี้นะครับ ก็ไปแกะออกแล้วกัน ส่วนฟิล์มข้างผมก็ไม่อยากลอกออกนะครับ ก็ติดไว้นะครับ เพราะไหนๆเขาก็ติดมาให้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองหา <coughs> ตัวของ iPhone 13 มาเทียบให้ดูนะครับว่าขนาดมันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มันต่างกันยังไงบ้าง ต้องบอกแบบนี้ว่าเรื่องของการใช้งานเรื่องของอะไรเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ต่างกันแค่ขนาดอย่างเดียวนะ อ่ะ ดูนี่ iPhone 13 นะพอมาเทียบปุ๊บ โอ้โห ต่างกันประมาณนึงเลยนะ ถ้ามี 13 Pro Max ด้วยนี่แจ๋วเลยนะครับ อ่ะ แล้วมาลองดูว่า 13 กับ 13 mini มันต่างกันยังไง แสงจออาจจะจ้านะครับ อันนี้ก็ไม่ต้อง อุ๊ย <laughs> ไม่ต้องแปลกใจนะครับ กล้องมัน ไม่ได้โฟกัส มันจะดูจ้าหน่อยนะครับ แต่จริงๆมันเหมือนกันเนี่ยดูใกล้ๆนะครับ มันเหมือนกัน มันเหมือนกัน ผมต้องปรับแสงให้มัน soft ลงกว่านี้นะครับ มือถือมันจะได้รู้สึกว่า อ่ะ ช่างแม่งแล้วกัน <laughs> ปรับสว่างก็จ้าไปอ่ะประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้มันจะดูดกันอีกแล้ว อ่ะโอเค ผมชอบนะตอนมันดูดกัน ขออีกทีนึงขออีกทีนึง อ่ะมันขึ้น AirDrop แล้ว ตัวนี้รู้สึกจะดูดไวนะอ่ะโอเคนะครับ interface พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ผมต้องสงสัยต้องปิดกัน <laughs> ต้องปิด การเชื่อมต่อกัน โอเคนะครับ ปิดการเชื่อมต่อก่อน อ่ะดูกันไม่ติดแล้ว โอเค ดูกันไม่ติดแล้วนะครับอ่ะเวลา reset เครื่องมานะครับ interface มันก็จะเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะจริงๆสีจอมันไม่ได้ต่างกันนะครับ รู้สึกว่า ในกล้องมันอาจจะเข้มไม่เท่ากันเฉยๆ แล้วก็เรื่องกล้องนะครับ กล้องก็เหมือนกันนะครับ คูณเดี๋ยวนะ คูณสูงสุดก็คูณ5เท่ากันเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ต่างอะไรกันเลย ต่างกันแค่ขนาดจริงๆนะครับ เรื่องของการอัปเดตเรื่องการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ให้ดูเป็นพื้นฐานเฉยๆนะว่า 13 มินิมันได้ประมาณไหนนะครับเหมาะกับคนที่งบไม่เยอะหรือว่าชอบความมินิจริงๆผมชอบนะก็แบบใช้งานแบบทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าด้วยแบตมันน้อยมากๆนะครับนะ น่าซื้อให้เด็กให้ลูกให้หลานใช้ ไม่รู้เดพอรู้สึกเครื่องมันเล็กแล้วเหมือนขอบจอมันบางอ่ะแต่จริงๆมันก็เท่ากันนะครับอ่ะถ้าใครสนใจนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเปิดราคาไว้ที่ 12,000 บาทนะครับ เดิมปกติทุกอย่างสแกนหน้าได้ แบต 91% ผมลืมเปิดให้ดูเลย แบต 91% เลยนะทุกคนนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะ สภาพแบบนี้ <laughs> ไล่แบต 91% แบบนี้นะครับ เครื่องไม่แกะไม่ซ่อมสแกนหน้าได้นะครับอ่ะแบบนี้เลยนะ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบก็ติดต่อได้มาครับไว้ที่ Facebook นะครับ อยู่ใต้คลิป YouTube นั่นเอง